การเรียนรู้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่การท่องจำหรือว่าการทำคะแนน แต่การเรียนรู้จริง ๆ แล้วอยู่ที่ทำยังไงให้เราเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์หรือว่าบุคลากรต่างๆ ในมหาลัยเนี่ยพยายามสื่อสารให้กับเรา เอาตัวเองนะครับเข้าไปสู่ opportunity ในจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็ตั้งใจที่จะเก็บเกี่ยว นะครับประสบการณ์ในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต ในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พร้อม 100%นะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาตัวเอง เพื่อนำตัวเองให้ไปสู่โอกาสนั้นๆ
จริงๆแล้วผมกำลังบอกว่าชีวิตเนี่ยมันเหมือนเกมลากเส้นนะฮะตามจุดต่างๆนะครับทำไมเราไม่มีบริษัทคนไทยนะที่มีเน้นสวัสดิการพนักงาน เวลาคุณทำงานในบริษัทเนี่ยผมอยากให้คุณมองว่าคุณทำงานเพื่อตัวคุณเอง เราไม่คิดว่าเราจะไปเป็นคอร์สให้กับเขา เราจะไปช่วยเขาทำธุรกิจ เราจะไปสร้าง value สร้างความแตกต่าง สร้างประโยชน์ให้กับลูกค้ายังไง
คุณภาพของคน นะฮะ ที่สามารถที่จะ เอาสิ่งดีๆของเราไป แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้ตั้งแต่การทำงานเป็นทีม professional innovation นะฮะคุณภาพของการทำงาน เราก็จะ define แล้วพยายามจะสร้างเหล่านี้ให้มันเป็น DNA ของคนของเรา พวกนี้คนเราจะต้องพร้อมที่จะ take challenge แล้วก็สนุกกับมันนะแล้วแต่ว่าก็ยังมีคุณภาพ ถ้าคนหนึ่งบวก คนอื่นๆมันจะบวกตาม ต้องพยายามให้มันมีพลังบวก passion เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
เราขายของอะเราต้องคิดก่อนว่าของชิ้นเนี้ยมันไปช่วยอะไรเขา มันไป enhance อะไรเขาได้หรือเปล่า หรือมันไปช่วยลดอะไรได้บ้างหรือเปล่า อะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าสูงสุดมากที่สุด ทำว่าการเป็นเบอร์หนึ่งมันมีความยากเรื่องของการรักษาอันดับการเป็นเบอร์หนึ่ง เป้าหมายแน่นอนอย่างแรกคือเราต้องเป็น Cyber Security อันดับหนึ่งของประเทศไทย เมื่อมีโอกาสเราต้องรู้จักคว้า เราต้องรู้ว่าโอกาสนี้มันเป็นโอกาสของเรา